สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ดรอิศราคงมีนะครับ กลับมาดำเนินรายการให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ อีกครั้งนะครับ ถ้าเป็นรายการสดก็อย่างที่รู้กันนะครับ เอ่อ เช้าวันจันทร์นะครับ จันทร์เว้นจันทร์สลับกับท่านอาจารย์มานะ แล้วก็จะเราก็จะมีในรายการที่ตัดออกมาเป็น YouTube นะครับ เป็น เอ่อทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้ทำตัดเป็นรายการคัดๆไปนะครับ เป็นคลิปนะครับ ก็ราวๆใช้เวลาสิบนาทีนะครับ แต่ว่าถ้าตอนเช้าเนี่ย ถ้าฟังสดเนี่ยก็มีเพลงนะที่ผมคัดเลือกไว้ แต่ถ้าฟังฟังไม่สดฟังคลิปก็จะไม่มีเพลงที่เลือกไว้ให้นะครับ ก็ไม่เป็นไร แล้วแต่อย่างไหนก็ได้นะ ถ้าชอบก็ติดตามกันไปนะครับ ยาวๆนะครับ เอ่อวันนี้อาจจะเสียงบี้แบนสักนิดนึง เนื่องจากว่า I got a flu นะ ก็แปลว่าอะไร แปลว่าผมเป็นหวัดเนาะ จามมาตั้งแต่เที่ยงนะครับ ช่วงนี้อากาศก็เอ่อค่อนข้างเย็นนะครับ แล้วก็เอ่อมันเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็ทำให้สภาพร่างกายเราก็มีปัญหานะครับ ก็ต้องทนๆกันไปแล้วกันเนาะ เสียงอาจจะบี้แบนนะครับ แต่ก็คงหวังว่าคงจะไม่สร้างความรำคาญให้กับผู้ฟังนะครับ วันนี้เนี่ยหนังก็ไม่ได้ดูนะช่วงนี้ ไม่รู้จะเอาหนังเรื่องอะไรมาพูด หนังสือนิยายก็ไม่ได้อ่าน ก็อ่านแต่อ่านไม่จบก็เลยพูดไม่ได้ หลายส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากในชีวิตนะครับ ก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรดีนะ ไอ้ครั้นจะมาบ่นนู่นบ่นนี่ก็ใช่ที่ซะเมื่อไหร่นะครับ วันนี้ก็เอาเรื่องที่แบบมัน เอาเป็นว่าเป็นเรื่องแบบรำคาญใจเอามาพูดถึงนะ แต่ไม่ได้มาบ่นนะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับว่าในที่ทำงานเนี่ยนะครับ เราก็จะเจอคนร้อยพ่อพันแม่นะครับ แต่คนที่ผมรู้สึกจะรู้สึกแบบมันมันรบกวนจิตใจเราแล้วกันนะครับ มันก็มีหลายหลายประเภทนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมผู้ฟังเนี่ยจะเอ่อรบเจอคนที่ทำสร้างความรำคาญใจแบบประเภทไหนบ้างนะครับ ตัวแรกเลยที่ผมอยากจะพูดถึงนะ ก็ในคลิปนี้หรือในเทปนี้เนี่ยนะครับ ก็คงจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนเรื่องมากแล้วกันนะครับ คนเรื่องมากเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยก็เอ่อมีหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็น fussy นะครับ fussy แปลว่าเรื่องมาก picky ก็ได้นะ เอ่อ อะไรอะ critical person ก็ได้นะครับ เอ่อ เอ่อ ถ้าตรงๆเลยก็ difficult person นะครับ เป็นคนที่แบบเรา เข้าถึงเขายาก ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเขาเก่งอะไรนะครับ อันนั้นอันนั้นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้อาจจะเก่งหรือไม่เก่งก็ได้ไม่รู้ แต่ว่าเป็นคนยากนะที่จะ เอ่อคุยด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เราจะต้องมาดูเนี่ยนะครับว่า เอ่อคนประเภทนี้อย่างผมเจอเนี่ยก็แบบอะไรก็ไม่รู้แบบเรารู้สึกว่าแบบ คือเราจะพูดอะไรไปฟังแล้วก็ไม่ค่อยฟังหรือทุกอย่างก็จะมีเหตุผลเยอะแยะมากมาย แถมถ้าเกิดอยู่ในระดับที่เหนือกว่าเราเนี่ยนะครับเขาก็จะเขาก็จะ พูดง่ายๆถ้าเป็นภาษาไทยก็เยอะ นะ เออก็ไม่เข้าใจอย่างเราเพราะเราเป็นคนง่ายๆสบายๆเราก็ไม่คิดว่าคนเยอะนี่มันก็มันก็เยอะจริงๆนะ คราวนี้เนี่ยจะไปให้เขาหายไปจากโลกนี้มันคงทำไม่ได้นะครับเราก็ได้แต่ต้อง ใช้กับคำว่า deal with นะครับ difficult person เนาะ เพราะว่า deal with ก็คือการปฏิบัติตัวการอยู่ให้ได้กับคนประเภทนี้แล้วกันถึงแม้ว่าจะน่าเบื่อยังไงก็ตามนะครับเสียงเริ่มบี้แล้วเห็นไหม เอานะครับอย่างแรกเราต้องมารู้ก่อนว่าเอ้ยทำไมเขาถึงเป็นคนอย่างนี้หรือคนอย่างนี้มันมีลักษณะอย่างไรนะครับเออเขาทำไมถึงเป็นอย่างนี้อย่างแรกเลยนะครับอันนี้ ไม่ได้ไม่ได้มาพูดเองไม่ได้วิเคราะห์เองนะครับก็ศึกษามาจากหลายๆสำนัก นะก็เข้าไปในเว็บไซต์ดูตามตรงนั้นตรงนี้ นะครับอย่างแรกเลยแล้วก็ นะ ในเว็บไซต์อย่าง BetterUp อะไรเงี้ยนะครับเขาก็บอกว่า uh, what makes someone a difficult person นะครับอย่างแรกนะครับภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า poor communication นั่นเองนะครับ poor communication หมายความว่าไงก็คือพูดง่ายๆเลย communication นั่นคือการสื่อสาร poor นี่ก็ไม่ดีพวกนี้เป็นพวกที่แบบว่าเขาวิเคราะห์ไว้ว่านะครับแบบว่าเอ่อจะ สื่อเป็นคนที่มีการสื่อสารที่ค่อนข้างที่จะลำบากถึงแม้จะดูพูดดีแต่ว่าการสื่อออกมาเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นชอบพูดอ้อมๆนะครับคำว่าพูดอ้อมๆก็จะใช้คำว่า indirect นะครับหรืออาจจะมีเรื่องของเอ่อ การที่ใช้ความกดดันทางอ้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือบางทีก็ดูไม่ค่อยสุภาพหน้าฉากนึงหลังฉากอีกแบบนึงอะไรอย่างงี้ก็เป็นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะครับพวกนี้เนี่ยนะครับมีปัญหานะครับทางด้านการใช้ทักษะการสื่อสารนะครับใน เอ่อคือแสดงออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อาจอาจจะพิมพ์เก่งอาจจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือลึกๆเนี่ย ทำไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ นะพูดตรงๆไม่ค่อยเป็นต้องให้อะไรให้ยากเข้าไว้ อีกอันนึงที่ผมชอบที่เขาวิเคราะห์ออกมานะครับที่ผมคิดว่ามัน มันน่าจะเป็นตรงนะครับสำหรับคนประเภทนี้ก็คือเขาบอกว่า lack of empathy นะครับ empathy แปลว่าความเป็นอกเห็นใจคือพูดง่ายๆคือไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจคนอื่นเขานะครับจะเอาแต่ตัวเองนะเอ่อ เขาบอกว่า ยากนะพวกนี้คือพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันมันไม่รู้จะตอบโจทย์ยังไงนะครับก็เพราะว่ามีปัญหาในการเข้าใจคนอื่น นะครับมีปัญหาในเรื่องของการที่จะเข้าถึง คนอื่นนั่นเองหรือสถานการณ์อะไรเงี้ยคือเขาคิดว่าตัวเขาเนี่ยทำได้แต่จริงๆเมื่อเมื่อคนอื่นมองเนี่ยมันไม่ใช่นะเพราะว่าเขาเขาตอบโจทย์แต่ตัวเขาเองเขาไม่ได้ตอบโจทย์กับคนอื่นอะไรประมาณนั้นเนาะ ต่อมานะครับอันที่สามนะเอาสักสามอย่างก็พอนะครับสิ่งที่ทำให้เขาเป็นเนี่ยคือชอบวิพากษ์วิจารณ์ criticism นะครับพวกนี้เนี่ยจะโอ้โหมีอะไรก็วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ตลอดเวลาไม่ปล่อยผ่านอะไรง่ายๆนะครับซึ่งไม่มีอะไรที่จะไปเขาเรียกมี standard ก็คือเข้าถึงมาตรฐานของเขา อะไรก็แตะไม่ถึงเพราะว่าฉันฉันอาจจะมาตรฐานของฉันดีอะไรประมาณนี้โดยที่ไม่ดูคนอื่นหรอกว่า เขาเขาก็มีมาตรฐานที่ดีเหมือนกันหรือไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นเขาได้ ได้ได้แสดงออกในทางที่มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่คิดว่าคนอื่นพูดง่ายๆคือมองคนอื่นไม่ดีนั่นเองนะครับเพราะว่าติดวิเคราะห์เยอะ นะ ต่อมานะครับเขาบอกว่าอ้าวและคนพวกนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงอ่ะนะอันนั้นพูดถึงภาพในสภาพเชิงลึกแต่ทั่วๆไปเนี่ยเดินไปหรือเจอคุยอะไรเงี้ยจะมีตัวอย่างของบุคคลแบบไหนบ้างนะครับก็อย่างแรกนะครับก็เป็นคนที่ชอบ ชอบทำให้บังคับให้หรือให้คิดทำตามวิถีของตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะ หรือเป็นคนประเภทที่แบบอย่างที่สองเนี่ยก็แบบว่าทำให้เราดูชอบด้อยค่าเราชอบด้อยค่าความคิดเรา อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ หรือบางทีเนี่ยมีปัญหาตรงที่ว่าอันนี้ก็สำคัญนะผมเคยเจอก็คือเวลาเราพูดอะไรแล้วไม่ฟัง นะ ก็เหมือนเราจะพูดอะไรที่ที่จะสำคัญปุ๊บ เขาเขาจะเขาจะเขาจะปิดเขาจะเปิดเขาจะหนีไปเลยหมายถึงว่าเขาก็ leave conversation ไปเลยหรือเปลี่ยนเรื่องไปเลย อะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพวกนี้นะ จะบอกได้เลยว่ามีคำตอบให้กับทุกอย่างเลยรู้ดีรู้ไปหมดทุกอย่าง เออเราเราโพสอะไรเนี่ยเขาเขาตอบได้เขามาได้ตลอด หรือบางทีก็ตรงบ้างบางทีแต่เอาจริงๆก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางทีก็แถไปเรื่อยอย่างที่บอกมันย้อนกลับไปตรงหัวข้อนึงก็หัวข้อดั้งเดิมก็บอกเขาบอกว่า indirect นะครับก็คือเป็นคนพูดอ้อมๆอะไรของเขาไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คนคนไม่ค่อยอยากจะเข้าหาเท่าไหร่คนพวกนี้แต่ไม่รู้ตัวนะบางที ก็เข้าใจว่าเฮ้ยฉันแน่ มีแต่คนเข้าไม่ถึงฉันแต่จริงๆก็ไม่อยากเข้าหา นะเอ่อนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเขาบอกว่าอันนี้อันนี้ผมไม่ได้พูดนะอันนี้ตามจากในเว็บไซต์นะครับไม่ได้ เออเขาบอกว่ายังมีความเป็น toxic นะครับเพราะว่า ชอบ อะไรอะแบบเรื่องมากอะไรเงี้ยนะมีนิสัย toxic คือเรื่องมาก เรื่องมากเลือกก็มากอะไรอย่างนี้เนาะเออ แล้วก็ชอบแบบสุ่มเดาว่าเราเป็นคนยังไงหมายถึงว่าคนที่คนอื่นก็เป็นคนยังไงชอบคิดไม่ดี กับคนนั้นคนนี้นะ ว่าเขาจะทำอย่างนั้นเขาจะทำอย่างนี้ไม่ไว้ใจว่างั้นเถอะนะครับเออ แล้วเราก็พูดง่ายๆคือเราเจอคนเหล่านี้เราจะไม่รู้สึกที่สบายใจที่จะอยู่ใกล้ๆเท่าไหร่นักนะเออ สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากอะไรนะครับเขาก็วิเคราะห์มาเกิดจากความขี้อิจฉาบ้างนะครับการที่แบบเข้ากับคนอื่นไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มี ปัญหากับทุกเรื่องอะไรประมาณนี้เนาะ เออก็ก็น่าสนใจนะว่าทำไมถึง ทำให้เราแบบอึดอัดนะครับเจอได้ยังไงก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ แล้ว ต่อไปเนี่ยเราเราเราจะ react ยังไง react ก็คือมีปฏิกิริยาตอบโต้อย่างไรเนี่ยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ย เวลาดูเหมือนจะไม่พอแต่ผมพูดไว้คร่าวๆกลัวเดี๋ยวว่าคลิปหน้าจะไม่ได้พูดนะครับเขาก็บอกว่าเอ่อ ต้องเวลาเจอเนี่ยนะครับก็จะต้องอะไรครับ เอ่อให้ความสำคัญนะครับกับเวลาที่เราคุยกับเขาหมายถึงให้ความสำคัญตัวเรานะดูท่วงท่าของเราดีๆอย่าแบบว่าอย่า ระมัดระวังตัวเราเองให้ดีนะครับแล้วก็อันถัดมาเขาก็บอกว่าแนะนำว่าให้ใจเย็นนะครับใจเย็นๆ stay calm เนอะแล้วก็ อีกอันนึงก็บอกว่าเอาเราก็ทำงานของเราไปนะเรามีหน้าที่อะไรที่สำคัญแล้วก็ทำงานไปอย่าไปสนใจคนพวกนี้มากนะครับเออ เจอเขาก็คุยไปนะครับก็พยายามทำความเข้าใจเข้าไปบ้างนะครับแต่ว่ายกตัวเราเนี่ยให้มีความมีตัวตนนะครับไม่ได้ไม่ได้สำคัญกว่าเพราะถ้าเราคิดว่าเราสำคัญกว่าเขาเนี่ยเราจะกลายเป็นเขานะครับเราก็พยายามคิดว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็มีคุณค่านะครับอย่าให้เขาด้อยค่าเรานะครับ เอามุกตลกอะไรมาช่วยก็ได้นะเออแล้วก็พยายามฝึกฝนนะครับกับการที่เจอคนเหล่านี้ให้อย่างสม่ำเสมอเราจะได้คิดว่ามันปกตินะครับแล้วก็เอ่อเมื่อเรารู้สึกไม่ดีเวลาอยู่ใกล้เขาเราก็พยายามเอาตัวออกห่างนะครับเพราะว่าคือมันหนีไม่ได้อะเราก็เอาตัวออกห่างบ้างนะครับอย่าไปคลุกคลีกับมันมากนะเออแล้วก็ พยายามที่จะอยู่ในสภาพเอ่อที่ที่มันสภาพแวดล้อมดีๆอะไรเงี้ยนะจะได้สบายใจนะครับอย่าไปเครียดนะครับแล้วก็รู้จักดูแลตัวเองนะครับอย่าที่สำคัญคืออย่าให้คนประเภทนี้มาด้อยค่าเรานะครับ ให้ความสำคัญตัวเองมากๆนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่เจอบุคคลเหล่านี้หนีไม่ได้ก็ต้องฝึกฝนนะครับเดี๋ยวถ้าเรามีเวลาคราวหน้าเราจะมาลอง ฝึกฝนกันว่าเราต้องทำอย่างไรบ้างเป็นรายละเอียดแต่ถ้าไม่มีก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ช่วย ให้พวกเรานะครับที่เจอคนที่เป็น difficult person critical person fussy เนี่ยนะครับก็ อยู่กับเขาได้แล้วก็สู้ได้นะครับ แต่อย่าใช้ความรุนแรงนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ